สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะก็
เติมน้ำมันวะ
มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนล FC ตอนนี้เราก็มาในเมืองใน FC
นายร้านขายยาบุเพ
นะครับเรามาในเมือง บ้านม่วงใน FC ทุกท่านนะ เรามาบ้านม่วงโอ้หลบ10 ล้อกันเขาใหญ่ FC ผมมาในอำเภอบ้านม่วงใน FC ทุกท่าน
ในตลาดบุเพนิวเจีย
มาทำธุระ แต่ว่า เราไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่าอันดับแรกเพราะว่า น้ำมันเราหมดใน FC กระพริบมา2 วันแล้วนะ ตืดตืดตืดมา2 วันแล้วเด้อพี่น้อง น้ำมันหมดตั้งแต่ไป อุบลนะ FC ตั้งแต่เดินทางไปอุบลน้ำมันเหลืออยู่2 ขีดตอนนี้มันเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วมันกระพริบ นะ ถ้าน้ำมันมันยังไม่หมดอ่ะมันขีดเดียวมันจะยังไม่กระพริบนะ FC ถ้ามันกระพริบแจ้งเตือนมันก็จะบอกว่าเหลือขับคุณจะขับได้อีก65 กิโลน้ำมันก็จะหมด นะมันจะคำนวณให้พร้อมใน FC นี่ ผมจะขับได้อีกประมาณ65 กิโลเมตรนะ65 กิโลนะ FC น้ำมันก็จะหมดแล้วนะเราต้องรีบเติมนะ FC ไม่งั้นเราจะได้เข็นรถกันนะพี่น้อง นะ มาเติมน้ำมันนะ FC สาเหตุที่กลับเร็ววันนี้ เรามาเติมน้ำมันแล้วก็มาตลาดนะ FC แล้วก็พาแดนกึมมาซื้อของนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยกลับเร็วไม่อยากไปซื้อของค่ำนะ ก็ฝากถึงพี่น้อง YouTube เนาะไม่ได้ดูอยู่ช่วยงานจนค่ำนะ ต้องขอโทษขออภัยนะพอดีเรามีธุระนะครับ นะ เอาแวะเติมน้ำมันก่อนนะวันนี้ไม่รู้น้ำมันขึ้นหรือเปล่านะ FC เติมใส่สัก500ก่อนพอได้ขี่ นะครับน่าจะอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือน FC นะครับประมาณเกือบเดือนนะ500ถ้าไม่ได้ไปไหนนะ ถ้าเกิดอยู่แค่ ขับแค่ไปทุ่งนาลุงอ่ะ วันนี้น้ำมันเหลือ37โอ้
ปั๊มตีนายต้องปืนกระจกเยอะเบะเนอะ
น้ำมันขึ้นโอ้ย37เลย
ฉันตอบนะโน่น
นี่ FC เราวิ่งมาถึงปั๊มก็น้ำมันเหลืออยู่64 กิโลนะครับเราเติม500 บาทใน FC ท่านนะ น้ำมันขึ้นนะวันนี้ น้ำมันขึ้นเป็นลิตรละ37 บาทใน FC รอบก่อนเราเติมลิตรละ35นะ35 36 37ขึ้นมา2 บาทเลยใน FC
โอ้น้ำมันหมดอะไรวะนะ
โอ้
EB7 หมดค่ะ
โหเราได้มากี่ขีดวะเนี่ย500โอ้โหได้มา2 ขีด3 ขีดก็ไม่ได้บ่ โอ้โหได้มา2 ขีดออดหลอดพี่น้อง
ไอ้สตอไปใจประดาแล้วผมดังเลยรับยามา
นี่นะ FC เติมเสร็จแล้ว500 บาทได้มาเท่านี้
ค่ะ
นะครับโอ้ย ก็เดินทางไปตลาดกันต่อนะ FC 500 บาทเราได้มา2 ขีด ปกติ 500 บาทมันจะได้3 ถึง 4 ขีดนะ FC รอบนี้ได้น้อยมากเลย เราแวะตลาดต่อใน FC เดินทางไปตลาดแล้วก็ ไปในเมืองต่อนะครับ
ลูกชิดเล่นในบทตลาด
เดี๋ยวขออนุญาตแวะตลาดก่อนนะ FC ทุกท่านนะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ FC ได้ทราบได้ชมกันต่อเนื่องนะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ